สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม KuhakuPT อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ทุกท่านจะอยู่กับเซนต์เซย่านะครับนี่ครับของนี่ครับ Animate ในตำนานนะครับ นี่ครับของ Animate ในตำนานนี่เดี๋ยวมาดูกล่องกันก่อนครับนี่ครับของ Animate ในตำนานนะครับ ซึ่งการ์ดเซนต์เซย่าผมได้ซื้อมา เรียกแพ็คหนึ่งแล้วกันครับ1แพ็คมี 12 กล่องเพราะข้างในไม่ได้เป็นซองนะครับ ก็จะบุ1กล่องก็จะมี big card 1ใบแล้วก็การ์ด3ใบนะครับใบเล็ก1ได้ใบเล็ก3ใบนะครับของ Animate ในตำนานนะครับ นี่คือด้านข้างนะครับทุกท่านดูกล่องด้านข้าง กล่องมีทั้งหมด2ลายนะครับ และด้านหลังก็จะเป็นนี่ครับระดับของการ์ดนี่ครับให้ดูนะครับ นี่ด้านบนนะครับเป็นอย่างนี้ครับ ด้านบนนะครับ แล้วก็ตูดนะครับตูดไม่มีอะไรนะครับ ซึ่ง ระดับของการ์ดนะครับนี่มาดูใกล้ๆครับซูมเข้าไปใกล้ๆครับนี่ครับระดับของการ์ด ก็จะเริ่มที่ big card นะครับ big card มีทั้งหมด 24 แบบนะครับ big card และ 24 แบบมีเลเซอร์ 2 แบบนะครับแล้วก็ Special Rare นะครับ SSR นะครับ 22 แบบ แล้วก็ SR นะครับ อีก 32 แบบนะครับ แล้วก็ Rare แล้วก็ Normal นะครับ อย่างละ 38 แบบ แล้วก็การ์ดลับ 6 ใบนะก็คือ UR Ultra Rare ทั้งหมด 6 แบบนะครับ อันนี้คือ จำนวน ระดับของการ์ดนะครับอย่างที่ทราบกันนะครับว่า 1 แพ็คขอเรียก 1 แพ็คครับมี 12 กล่องนะครับ ก็จะมีการ์ดใหญ่ 12 ใบ big card 12 ใบ การ์ดธรรมดานะครับ กล่องละ 3 ก็เป็น 36 ใบนะครับ 1 แพ็ค 600 บาทนะครับ สั่งซื้อได้ใน Shopee หรือ LINE Animate นะครับ นี่ครับข้างในเปิดมาเป็นนี้ผมได้ตัดมาแล้วนะครับ ก็จะมีกล่องนะครับ กล่องก็จะมีทั้งหมด 2 ลายนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปเปิดนี่คือลายที่ 1 นะครับ นี่ลายที่ 2ที่ผมเจอนะมันจะเป็น 2 ลายนะครับ นี่ครับ ลายที่ 1 นะครับนี่ครับ ลายที่ 1ให้ท่านดูนะครับนี่คือลายที่ 1 แล้วก็ลายที่ 2 แล้วก็ความพิเศษยิ่งกว่าของอนิเมะนะครับ ทุกท่านดูนี่ครับ นี่แมวส้มนะครับได้รับการันตีนะครับแมวส้มว่าเป็นของลิขสิทธิ์แท้นะถ้าเราซื้อโครงการ figure หรืออะไรนะครับ ทุกท่านจะรู้จักแมวนะครับ แมวส้มหรือแมวทองนั่นเองครับประเทศไทยจะเป็นแมวส้มนะครับดีมทรอยนะครับ อันนี้ได้รับลิขสิทธิ์ Official จากโตเอะแอนิเมชันนะครับลายเส้นนะครับโตเอะอนุมัติมานะครับ แมวส้มนี่ครับแมวส้ม ให้ดูกันอีกทีครับแมวส้ม เอาละครับเดี๋ยวภายในกล่องเป็นยังไงเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ เราต้องตัดตรงนี้นะครับ12 กล่องนะครับ12 กล่องแพ็คละ600 บาทนะครับ หรือใครจะซื้อแยก 6 กล่องก็ได้300ภายในกล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ก็จะมีแบบนี้มาให้แบบ Street Fighter เลยนะครับ แล้วก็ค่อยไปเปิดข้างในเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะขออนุญาตหยิบตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกันทีเดียวทั้งหมด 12 กล่องกันนะครับ เอาละครับขออัปเดตเพิ่มเติมนะครับ ตัวกล่องมีลายที่ 3 ด้วยนะมีทั้งหมด 3 ลายนะครับดูอีกทีครับนี่ครับมี 3 ลายขออภัยนะครับที่ผมเจอตอนนี้เปิดมา 12 ใน 1 แพ็คเนี่ยมีกล่องทั้งหมด 3 ลายนะครับส่วนใครที่อยากรู้ว่า big card จะมีแฟ้มใส่ไหม Animate ก็จัดให้นะครับนี่ครับแฟ้มสะสม กับ big card ของ Animate ซึ่งของ Animate นี่ครับก็คือเราสามารถทำหน้าปกมาใส่เองได้นะครับนี่ครับนี่มีที่ใส่หน้าปกนะที่ใส่หน้าปกเหมือนกันครับข้างในเป็นแบบนี้มาตรฐานสากลเลยครับเหมือนการ์ดโปเกมอนที่เขาใช้กันเลยครับนี่มาตรฐานสากลนี่ครับ นะครับ ทำดีนะครับใส่ได้ 24 ใบนะครับไม่รวมหน้าปกนะครับใครสนใจก็ไปซื้อกันได้ที่ Shopee Animate เหมือนกันนะครับ มาครับเดี๋ยวมาเปิดกันเลยนะครับนี่ครับน่าจะเป็นอย่างนี้อีก1ลายนะครับ1ลายขอถอยออกอีกนิดนึงนะครับ1ลายนะครับไปดูนะครับข้างในเป็นยังไงข้างในจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ให้ท่านได้เห็นครับข้างในเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ เราเริ่มที่ big card ก่อนเลยนะครับเขาบอก big card เนี่ยรับประกันเลเซอร์แน่นอนนะครับ ขอย้ายตัวนี้หลบไปก่อนนะเพื่อความถนัด big card ก่อนเลยตรงกลางก็จะเป็นเนื้อเรื่องนะไม่ต้องสนใจครับเราสนใจที่การ์ด โอ้ นี่ big card เลเซอร์นะครับไม่ได้ปั๊มทองนะครับดับ big card นะครับโอ้ตัวอะไรไม่รู้นะครับขออภัยนะครับผมไม่รู้จักชื่อของ เซนเซย่าครับอันนี้ลายปั๊ม เรียกอะไร พิกเซลนะครับมาดู เรามาลุ้น UR ใบเล็กนะครับ UR นี่ใบละหลายร้อยนะครับ โอ้โหโผล่มาก็ N เลยครับใบแรก นะครับ N นี่เขาบอกได้ยากนะครับ เพราะส่วนใหญ่จะเป็นการันตีวิบัติอ้าวเพิ่งโม้ไปนะครับ N มา2ใบเลยนะครับใครที่อยากได้สลิปนี่ครับดึงออกไปได้นะทำไปเป็นซองสลิปเขาทำมาให้แล้วนะครับดึงออกได้เพราะแปะเทปกาวสองหน้ามานะครับใครอยากได้สลิปก็สามารถดึงได้เลยครับ ระดับ R ครับ ระดับ R นี่ปั๊มทองแดงหรือเปล่าครับ นี่ครับอันนี้ลายเม็ดฝนนะครับระดับ R นะครับอันที่1ผ่านไปแล้วนะครับ ดูอันที่2ครับ big card ก่อนเลยครับ โอ้โห ราไปกระซัดนะครับ กระซัดเซย่านะครับผมจำไม่ผิดนะครับไม่รู้จักนะเพราะไม่เคยดูนะครับโอ้ลาย พิกเซลมาแล้วครับ big card ผมไม่แน่ใจว่าเซนต์เซย่าของอนิเมะเนี่ยมีลุ้นลายเซ็นท่านประธานสมคิดหรือไม่นะครับSR ปั๊มเงินครับนี่ครับขอบเงิน ลายปริซึมนะครับโอ้คุณภาพจริงครับการ์ดคุณภาพสากลนะครับขนาดเท่ากับการ์ดมาตรฐานสากลนะครับเผื่อใครถาม การ์ดของอนิเมะจะขนาดมาตรฐานสากลนะครับ ระดับ R นะครับลายเม็ดฝนแล้วกันครับเหมือนจะเป็นปั๊มทองแดงนะครับต้องดูว่ามีปั๊มทองไหม SR เนี่ยเป็นปั๊มเงินแล้วก็ SR เป็นปั๊มทองหรือเปล่าครับSR นะครับ ขอบไม่สวยนิดนึงนะครับตอนตกปั๊มเงินอาจจะนี่ครับแต่ว่าโอเคนะครับเพราะว่า artwork เต็มตัวครับโอ้โหสวยมากนะครับ SR มาอีกแล้ว แค่ 2 ชุดก็ได้แล้วนะครับ SR 2 ใบ นะครับ ใครที่ชอบการ์ดแบบจุกๆก็ต้องนี่ครับไม่อ้าวโหอาซาเซีย ไม่ซ้ำนะครับอันนี้เป็นลายกระจกนะครับนี่ให้ท่านดูลายกระจกนะครับลายกระจก เป็นตัวจะซ้ำผมบอกเลยว่าเลเซอร์บิ๊กการ์ดมี2แบบSR นะครับลายปริซึมโอ้สวยสวยสวย นะครับR ครับเอาตัวลุงหนวดนะครับเอาลุงหนวด นะครับ ปั๊มทองแดงนะครับ R แล้วSR มาอีกแล้วอุ้ยอันนี้สวยครับผมชอบ artwork มากครับโอ้ artwork ทำมาสวยมากครับอนิเมะทำ artwork การ์ดสวยทุกอันจริงครับ ลิขสิทธิ์เลยนะครับเพราะว่า มีตาแมวส้มนะครับย้ำอีกทีส่วนใครอยากซื้อเป็นกล่องนะครับเป็นกล่องก็กล่องละ50ถ้าแพ็คก็600นะครับ เดี๋ยวผมพูดท้ายคลิปอีกทีนะครับว่าหาซื้อได้ที่ไหนนะครับ จะใช้พูดตอนนี้ก็พูดได้นะครับส่วนใหญ่อนิเมะนี่รู้สึกว่าจะหาซื้อได้ที่ CS Book นะครับแล้วก็ใน In นะครับหลักๆนะครับแล้วก็ DIY นะครับในกระทั่ง DIY ยังขายนะครับSR อันนี้เหมือนจะได้แล้วนะครับ SR ครับโอ้แต่สวยสวยการ์ดคุณภาพมันสวยครับโอ้โหSR ก็มาอีกครับนี่ ดีอย่างหนึ่งตรงที่มันบอกระดับเรานะครับทำให้เราไม่ต้องจำแนกเองนะครับของอนิเมะเขาบอกระดับอยู่แล้ว SSR อะไรพวกนี้ครับ ระดับ N นะครับนี่ ระดับ N นะครับ ไปต่อกันนะครับ ใบที่5ครับ มาดูนะครับ โอ้ ใบนี้สวยมาก ดูเลยครับโอ้โห นี่ไม่ได้อวยนะพูดเรื่องจริงนะต้องลองสัมผัสดูนะใครที่ อยากรู้ว่ามันสวยขนาดไหนนะอยากให้ทุกท่านลองสัมผัสดูครับSR มาแล้วครับขอบเงิน ขอบทองต้องเป็น SSR มั้งครับทางนี้ครับSR ครับมาอีกแล้ว จุกๆกันไปนะครับ SR เยอะกว่า N นี้ครับตอนนี้ ระดับ R ก็มาครับเม็ดฝนก็สวยนะเนี่ย ใครที่อยากได้สลิปก็นั่นแหละครับ สามารถ นำเข้าสลิปได้เลย ดึงออกไปเป็นสลิปได้เลยนะครับ big card ครับ โอ้ big card ลายกระจกนะครับ ลายกระจก big card ถ้าปั๊มทองหน่อยน่าจะสวยกว่านี้นี่แค่ขอบทองเฉยๆนะครับ ไม่ได้ปั๊มนะครับ ขนาดไม่ปั๊มนะครับ ยังขนาดนี้ ถ้าปั๊มจะขนาดไหนSR มาครับ ความหวังของผมแค่ SSR สักใบแล้วกันครับ ใบละ 200-300 นะครับ SSR ราคาในตอนนี้นะครับระดับ R มาครับ ถ้าไม่ออกเดี๋ยว มาลุ้นกันนะครับว่า จะออกไหมครับSR อีกแล้วครับ โอ้สวยจริงครับ เก็บ ต่อไปนะครับ big card นะครับ รู้สึกจะอันที่ 6 อันที่ 7 แล้วนะครับ เบียเซียอันนี้น่าจะซ้ำนะครับลายกระจก นะครับเหมือนได้มาแล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับทำนิดหน่อยช่างมันครับ SSR นี่มาแล้วครับ SSR Dragon Shiryu ครับนี่ SSR ขอบทองจริงด้วยครับ SSR มาแล้วครับภารกิจของเราคือ UR นะครับ แต่ว่าถ้า SR ออก UR ไม่น่าออกนะครับSR ครับ แต่แค่ SSR ก็สวยแล้วครับ ระดับ R ครับรวมพลนะครับนี่ คุณภาพนะครับการ์ดอนิเมตนะครับ มาลุ้นกันต่อเลยนะครับ big card ตัวอะไรนะผมไม่รู้ชื่อนะครับ ต้องขออภัยทุกท่านไว้ด้วยนะครับ big card นะครับ สวยนะครับ big card N ครับมาแล้วนี่เหมือนจะได้แล้วนะไม่แน่ใจนะครับของแต่มันมีหลายราศีนะครับSR นะครับโอ้ SR นะครับ แล้วก็ N มานะครับนี่ นะครับ มาลุ้นกันให้จุกๆไปเลยนะครับว่า UR จะมาหรือไม่นะครับ ต่อไปครับฟึบ แต่ผมว่าไม่น่ามานะถ้า SSR มาฟึบ big card ครับ big card big card คุณภาพครับ big card คุณภาพSR นะครับ ใบนี้เหมือนได้แล้วนะครับ แต่ก็สวยอยู่ดีครับ ได้แล้วก็ไม่มีปัญหาครับ ได้กี่ใบก็สวยครับ ของมันดีครับ แต่ว่าถ้าเรื่องราคาผมบอกเลยว่าราคาไม่แรงนะครับ ถ้าใครอยากสะสมไปหาซื้อเป็นใบก็ได้นะครับ น่าจะหมดไม่เยอะเท่าไหร่นะครับN ครับ เพราะว่า สวยเกินห้ามใจนะครับ สวยเกินห้ามใจ นะครับ ต่อเลยครับ โอ้ big card อันนี้ชอบครับ โอ้รวมหลายตัวมากครับ น่าจะรวมทีมพระเอกเราเนี่ยนะครับ นะครับ แล้วก็ ระดับ R นะครับ SR ครับ SR นี่เยอะมากครับ ขอบเงินนะครับ ผมบอกเลยว่า ใครชอบการ์ดระดับสูง คุ้มครับ N นี่มาน้อยกว่า R อีกครับ เผลอ N จะราคาแพงกว่า R 3ใบ 2ใบสุดท้ายนะครับ 2ชุดสุดท้ายขออภัยครับ 2กล่อง นี่ ครับ แล้วก็SR นะครับ N นะครับ แล้วก็ SR นะครับ ชุดสุดท้ายกันนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า เราจะได้ หลุด และหลุด QC หรือไม่เพราะอย่างน้อย กล่องหรือ2กล่องต้องมี1ขออภัยครับ 1-2 แพ็คต้องมี SR SSR นะครับ ซึ่งเราได้ไปแล้วนะครับ แต่ถ้า UR จะต้องลุ้น 6 กล่องนะครับ ที่เขาคำนวณกันนะครับ XR นะครับ สวยนะครับ สวยทุกอันนะ ผมบอกเลยครับว่า ด้านหลังในเฮียทุกอันนะครับ N แล้วก็ใบสุดท้ายขอเป็น S R S R R SR พระเอกของเราเองนี่ครับโอ้ เอาละครับ หมดแล้วนะครับ สำหรับ 1 แพ็คแรกนะครับ ได้ SSR มานะครับ ไม่ได้ UR เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสจะซื้อ อีกสัก 1-2 แพ็คนะครับ เพื่อมาล่า UR กันนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ผม KuhakuPT ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าทุกท่านนะครับอยากได้ นี่ครับการ์ด เซนต์เซย่าของอนิเมะนะ ไปหาซื้อกันได้ใน Shopee แล้วก็ LINE Animate นะครับ หรือ search ใน Facebook ว่า Animate Run นะครับ ไปหาซื้อได้นะครับ หรือ รอหาซื้อตาม CS Book นะครับ หรือเป็นใน In DIY นะครับ แล้วผมคิดว่า 71 ก็น่าจะลงแล้วออนไลน์ ไม่แน่ใจว่า จะลงแล้วหมดไวไหมนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผม วันที่ผมอัดคลิปเนี่ย ผมเช็คแล้วว่าใน Shopee ยังเหลืออยู่นะครับ แต่ว่าใน Line นะครับ Line แอดของ Animate หมดไปแล้วนะครับ นี่ครับ การ์ดสวยมากนะครับ แล้วก็การ์ดนี้ย้ำอีกครั้งนะครับว่าได้รับลายเส้นจากโตเอะแอนิเมชันนะครับ แมวส้มนี่ครับ เป็นการ์ดทรงคุณค่าแน่นอนครับ แล้ว พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าชอบกดถูกใจกด Subscribe ผมด้วยนะครับ ย้ำนะครับ กล่องละ50 บาท แพ็คละ 600 นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวจะพยายามซื้อมาเพื่อล่า UR อีกสัก 1 แพ็คหรือ 2 แพ็คนะครับ บ๊ายบาย